เราเห็นว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยถือว่า เราเผชิญกับปัญหาหลายอย่างเลยนะน้องแดงนะครับ
อืม
น้ำมันแพงนะครับต้นทุนต่างๆสูงขึ้นนะครับแต่ DCC ก็ถือว่าบริษัทสามารถที่จะ จัดการแล้วก็บริหารต้นทุนแล้วก็สามารถที่จะ ขึ้นราคาได้ดีนะครับก็เลยถ้าเกิดเราดูน้องแดงจาก รูปต่อมานะครับ บริษัทก็ยังคือสามารถทำกำไรได้ทำ New High นะครับก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ย New High ที่493นะครับปีนี้ก็มี New High ใหม่ก็คือ534ล้านนะครับก็ถือว่า ใกล้ๆกับเราคาดไว้ที่537ล้านนะครับน้องแดงครับครับแม้ว่ายอดขายเห็นว่าทรงๆเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะแต่
อืม
สำคัญเลยก็คือบริษัทสามารถที่จะมีสาขานี่ ตลาดนัดกระเบื้องอยู่203สาขานะครับมีเป็นสาขาเองเพราะฉะนั้น จากส่วนกลางกดปุ่มขึ้นราคาตามราคาต้นทุนปุ๊บก็สามารถที่จะ ปรับขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะปรับราคาได้สะท้อนกับต้นทุนซึ่งจะเห็นว่าทั้งตลาดในตลาดกระเบื้องนะอย่างคอตโต้อะไรเนี่ยก็มีการปรับราคาขึ้นเหมือนกันนะครับก็ทั้งตลาดนะครับก็เลยทำให้1คือปรับราคา2นะครับขายพวก premium product มากขึ้นนั้นสัดส่วนของพรีเมียมนี่ก็ขึ้นมาเป็น 25% แล้วแต่ก่อนเนี่ยไม่ถึง20นะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นเกนิโต้ไม่ใช่เกนิโต้เกโต้ไอ้กระเบื้องชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็น porcelain นะครับก็เป็นอีกกระเบื้องชนิดหนึ่งที่ มีราคาคือ ขึ้นมาจากราคาปกตินะครับก็คือ151แต่ DCC ขายที่สัก ตัวนี้นะครับเป็น280นะครับก็เลยช่วยเพิ่ม พรีเมียมขึ้นมานะครับก็สัดส่วนไตรมาสหนึ่งยังไม่เยอะนะสัก 1% แต่บริษัทตั้งเป้าว่าจะขึ้นมาเป็นสัก 10% ใน3ปีข้างหน้านะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพลดต้นทุนแม้ว่าปีนี้
อืม
ผู้บริหารตั้งเป้ายอดขายจะโตไม่เยอะนะครับสัก 5% เองนะครับเราก็มองว่าผลประกอบการอย่างปีที่แล้ว New High นะครับ 1,700 ปีนี้ก็น่าจะโตได้ต่อสักเราให้โตน้อยๆนะครับสัก 4% กว่านะครับก็คือจาก 1,700 เป็น 1,777 ล้านนะครับก็คือทำ New High ได้ต่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับสำหรับตัว DCC แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันก็ถือว่า ผมว่าหลายบริษัทนี้ก็คงเผชิญกับปัญหาเรื่อง ต้นทุน โดยเฉพาะต้นทุนพลังงานนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับแต่จะเห็นว่าบริษัทก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าต้นทุนพลังงานจะปรับตัวสูงขึ้นบริษัทก็สามารถที่จะปรับตัวได้ดีมีการเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนต่างๆนะครับได้ดีนะครับน้องแดงครับนะครับ
ครับอืม
ครับก็ ตัวนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นให้เห็นถึงนะราคาบริษัทนะครับมีการถ้าเกิดเราเห็นว่าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาได้ 14% นะครับก็บริษัทสามารถที่จะปรับราคาได้สะท้อน ต้นทุนได้ดีนะครับเนื่องจากว่ามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ200กว่าสาขานะครับในส่วนนี้แม้ว่าปริมาณขายเนี่ย15ล้านตารางเมตรจะลดลงจากปีที่แล้วนะครับ 13% แต่ผลของราคาก็เลยทำให้ มูลค่าเนี่ย ทรงๆนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ให้ดูอีกรูปหนึ่งนะครับก็จะเป็น premium product เนี่ยก็ แต่จริง ก่อนหน้านี้มัน 20% นะก็ ปีที่แล้วเราก็เริ่มเห็นแล้ว 25% นะครับขึ้นมาตั้งไตรมาส 2 ไตรมาส 3 แล้วก็ไตรมาส 1 ก็ยังยืนได้ประมาณ 25% นะครับ งั้นในรูปสุดท้ายก็จะเป็น
อืม
valuation นะครับตัว DCC ก็ถือว่า เป็นหุ้นประเภทปันผลนะครับหนี้ต่อทุนเนี่ยน้อยมากเลยนะครับแค่ 20% หรือ 0.2 เท่าเองนะครับ EBIT ปีนี้ก็ลงทุนไม่เยอะประมาณสัก480ล้านนะครับก็ลงทุนขยายสาขานะครับก็ EBITDA นี่ตั้ง 2,800 นะครับนั้น Net Profit 1,700 เพราะนั้นก็บริษัทก็สามารถที่จะจ่ายปันผลได้ประมาณสักเกือบ 100% ของกำไรนั้นปีนี้กำไร19สตางค์ก็น่าจะจ่ายปันผลได้19สตางค์คิดเป็นเงินปันผลตอบแทนก็ 6.7% นะครับในส่วนนี้นะครับก็ ราคาหุ้นนะครับก็อ่อนลงมาอีกแล้วนะครับก็ลงมาคาดว่าเป็น ปัจจุบันนี้ก็ถือว่ายิวก็ตกเกือบ 7% แล้วนะครับก็ถือว่า
อุ๊ย
น่าสนใจในแง่ของการ ซื้อลงทุนและปันผลนะสำหรับตัว DCC ครับ
อือฮึ ลุงเปี๊ยกครับ แหมเห็น Dividend Yield แล้วแบบโอ้โฮลูบปากเลยชอบจริงๆเลย7%กว่าๆแบบนี้ มันมีความเสี่ยงอะไรที่มีนัยสำคัญกับหุ้นตัวนี้ไหมพี่ที่จะทำให้เขาไม่สามารถส่งมอบกำไรแล้วก็ให้ yield ระดับ7%ได้อะไรที่ต้องระวังที่สุดสำหรับหุ้นตัวนี้ครับ
ครับทีนี้ถ้าเกิดเราดูตลาดหลักของ DCC นะครับ 80% นี้ก็คืออยู่ในต่างจังหวัดนะครับมัน DCC อาจจะกลัวเรื่องคือของปัญหาพวกภัยแล้งนะครับรายได้เกษตรกรนะครับเพราะว่าตลาดหลักของ
อ๋อ อืม
DCC ก็คืออยู่ในต่างจังหวัดก็ถ้าเกิดว่า ปีนี้ก็บอกว่าฝนดีนะถ้าปัญหาที่ DCC กลัวจะเป็นปัญหาเรื่องภัยแล้งรายได้ของพวกเกษตรกรหรือคนในต่างจังหวัดนะครับก็
อืม
เห็นว่า ในต่างจังหวัดนี่ก็ถือว่ายัง ใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้แบบที่จะทรุดหนักมากนักนะครับในส่วนนี้ดังนั้นก็มองเรื่องของ ฤดูพวกแห้งแล้งต่างๆนะครับปีนี้ก็ถือว่า
อือฮึ
ฝนก็ถือว่าได้มาได้ดีนะก็นั้นก็มองว่าพืชผลการเกษตรก็น่าจะใช้ได้นะ
ไตรมาส1นะฮะกำไรทำสถิติสูงสุดใหม่ตามที่ลุงเปียกคาดไว้ปีนี้กำไรทำสถิติใหม่ต่อนะครับปันผลเด่นนะครับ Dividend Yield ประมาณ 6.7% แล้วก็ character หุ้นตัวนี้จ่ายปันผลทุกไตรมาสด้วยนะ